สวัสดีครับ ผม เจ ซี จาก Movie Wanderer นะครับ วันนี้จะมารีวิวนะ เป็นซีรีส์ที่เป็นการ spin off นะครับ จากจักรวาลของ The Boys นะครับ เรื่องใหม่ล่าสุดเลยนะ เพิ่งจะดูไป สาม ตอนรวดนะครับสำหรับซีรีส์เรื่อง Gen V ก็คำว่า Gen V จริงๆก็มาจาก V Compound นะครับ ก็คือไอสาร V นั่นแหละของ Vought นะ ที่ทำให้มนุษย์มีพลังพิเศษได้นะครับ ถ้าจะดู Gen V นี่ก็ต้องไปดู The Boys ก่อนนะครับ เราจะเข้าใจว่าโลกของ The Boys เนี่ยมันเป็นมันอยู่ใน Multiverse ไหนประมาณนั้นนะครับ เรื่องราวก็จะต่อจาก The Boys นะ เพราะว่าเขาก็มีการ mention ถึงว่าเนี่ย Starlight ออกมาจาก เซเว่นแล้วนะครับ แล้วก็พูดถึงเมย์พูดถึงอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเรื่องนี้มันก็จะมีตัวละครหลักนะครับ ที่เราจะตามน้องไปก็คือน้องมามารีนะครับมาโรซึ่งน้องมารีเนี่ยเขาก็จะเล่าตั้งแต่ อี พี แรกเลยครับว่านางเนี่ยมีพลังในการควบคุมเลือดได้ แล้วนางเนี่ยก็เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นตอนที่นางค้นพบพลังตอนแรกเนี่ยก็ทำให้ฆ่าครอบครัวนางไปคือฮีโร่ทุกเกือบทุกตัวใน The Boys นะครับมันจะต้องมีอะไร dark dark นะครับด้วยความที่มันเป็นแบบ สิบแปด บวกก็ต้องประมาณนี้นะ แล้วนางก็เข้ามหาลัยนะครับ เป็นมหาลัยแบบพิเศษของวอลประมาณนั้นละกันนะ พูดแบบง่ายๆ แล้วก็จะเป็นแบบรวมเด็กที่มีพลังพิเศษต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีทีม เหมือนเขาจะมี ranking ของในมหาลัยคล้ายๆกับ Popular Vote ประมาณนั้นนะครับ ว่าเออใครเนี่ยมีพลังที่ดีหรือว่ามีการทำ marketing ต่างๆ เป็น Influencer ประมาณนั้นนะครับ น้องมารีเนี่ยตอนแรกเข้าไปที่มหาลัยก็แบบแค่มือถือยังไม่มีเลยนะครับ นางก็ไม่ได้สนใจอะไรเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียแต่ว่าตัวของเพื่อนเพื่อนนางนะครับชื่อเอมม่าเนี่ยเอมม่าที่จะเป็นเขาจะมีฉายา The Cricket นะ คือนางก็แบบอยู่ในวงการแหละนะครับ คือพวกเป็นซูเปอร์ฮีโร่เนี่ยมันจะเป็นได้สองสายครับ คือไม่สายแบบ crime fighters ก็คือเป็นพวกแบบต่อสู้วายร้ายอะประมาณนั้น หรือไม่ก็ไปเป็นสายแบบการแสดงนะครับ ไปแสดงซีรีส์อะไรต่างๆ เพราะว่าเขามีความสามารถพิเศษประมาณนั้น ซึ่งเอมม่าเนี่ยก็เคยแบบมีงานแสดงต่างๆนะครับ นางก็เป็น roommate ด้วยกันนะครับ แล้วตัวละครอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นตัวละครแบบกลุ่มกลุ่มพวกเด็กเทพเด็กเทพของมหาลัยประมาณนั้นนะครับ ก็จะมีอ่าอันเดรนะครับ มีเคท มีจอร์แดน แล้วก็มีลุคนะครับ คือถ้าเอาแบบทีละคนเลยเนี่ยลุคเนี่ยคือ Golden Boy นะครับ Golden Boy ก็คือคนที่ได้อันดับหนึ่งอยู่ แล้วก็เหมือนจะ recruit อ่ะเพื่อไปติด The Seven เป็นคนต่อไปนะครับ อารมณ์เหมือน ถ้าเกิดคุณดูอเมริกันฟุตบอล <laughs> ดูบาสอะไรเงี้ยครับของอเมริกาก็จะมีการ draft ใช่ไหม ซึ่งไอเนี้ยมันเป็น Golden Boy มันเป็นแบบอันดับหนึ่งของชาร์ตเลยประมาณนั้นนะ แล้วก็มีอันเดรนะครับ อันเดรก็จะมีพลังที่คล้ายๆกับเหมือนเป็นพลังจิตประมาณนั้นนะแบบสามารถเปลี่ยนรูปเปลี่ยนลักษณะของของได้ อ่า ยกยกของได้ด้วยพลังจิตอะไรประมาณนั้นนะครับ Golden Boy นี่เมื่อกี้ลืมพูดไปว่ามีพลังเป็นแบบเป็นไฟนะครับ เหมือน Fantastic Four ประมาณนั้น อ่า เคทนะครับก็เป็นแฟนนะ ซึ่งเคทเนี่ยเขามีพลังในการ เอ่อถ้าเขาสัมผัสกับใครแล้วเขาก็จะสั่ง ให้คนนั้นเนี่ยไปทำอะไรก็ได้นะครับ ถ้าจะนึกถึงพลังแบบนี้ก็น่าจะคล้ายๆกับใน The Umbrella Academy ประมาณนั้นนะ ส่วนจอร์แดนเนี่ยเป็นพลังที่แบบ <laughs> what <laughs> คือเขาเหมือนกับมีมี อ่าคือหลักๆเลยเนี่ยคือเขาสามารถเปลี่ยนเพศได้นะครับ เปลี่ยนจากผู้ชายเป็นผู้หญิง ตอนตอนเด็กเนี่ยตอนที่โตมาเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายมาก่อนนะครับ แล้วแล้วมาค้นพบพลังว่าตัวเองเป็นผู้หญิงได้ แล้วเขาก็จะมีความ แบบมีพลัง barrier สักอย่างหนึ่งนะครับ แบบยิงแล้วยิงแล้วกันกระสุนได้ หรือแม้แต่ทนความร้อนทนอะไรต่างๆได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบเด่นอะไรขนาดนั้น อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่แบบในมหาลัยประมาณนั้น แล้วทั้งหมดเนี่ยเขาก็ นอกจากเรื่องมหาลัยแล้ว เขาก็มีมีไปรู้ความลับมานะครับ ว่าไอ้มหาลัยเนี่ยมันมีเหมือนเป็นคุกใต้ดินอยู่นะครับ ซึ่งมันจะจับเด็กที่เหมือนพลังมันเกินไป หรือว่าเด็กที่ไม่อยู่ในร่องในรอยเนี่ยไปขังคุกใต้ดินไว้นะครับ แล้วแซมก็คือหนึ่งในนั้น แซมก็จะเป็นพี่น้องกับลุคนะครับ ที่เป็น Golden Boy เนี่ย ทั้งหมดเนี่ยก็เหมือนจะเป็นแก่นหลักของเรื่องนะครับ ใน สาม ตอนนะที่ผมดูมายังไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรพัฒนาไปมากกว่านี้ แต่ตอนนี้เหมือนกลุ่มวัยรุ่นพวกนี้มันก็เริ่ม เข้ามาร่วมมือกันว่าเฮ้ยเราเราจะไม่ยอมให้ อ่าตัวของแซมเนี่ยโดนโดนขังอยู่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่าไอ้พวกมหาลัยมันก็จะปล่อยข่าวว่าเอ้ยแซมมันฆ่าตัวตายไปแล้วอะไรต่างๆนานานะครับ แต่ว่ามันก็ค่อยๆมีข่าวรั่วไหลออกมาว่าสรุปแล้วเนี่ย ในโรงเรียนมีคุกอยู่จริง แล้วไอ้พวกเนี้ยที่เป็นนักเรียนก็แบบอารมณ์อ้าวเดี๋ยวถ้ากูทำอะไรผิดก็โดนจับขังคุกด้วยไหมนะครับ ก็เหมือนจะจะเป็น point ของเรื่องนี้นะครับอ่าเรื่องเรื่องย่อประมาณนี้มาพูดถึงความรู้สึกในการที่เรา ดูเรื่อง Gen V ดีกว่านะครับ เพราะว่า The Boys เนี่ยเราก็ห่างหายกันมาหลายเดือนนะเป็นปีใช่ไหมประมาณนั้นนะครับหลายหลายหลายเดือนอยู่ แล้ว มันก็ เออพอมาดู Gen V มันให้ความรู้สึกต่อเนื่องนะ มันค่อนข้างจะ connect คือเราเปลี่ยนโฟกัสไปที่ตัวละครกลุ่มใหม่ นะครับเราก็จะมีความแบบแวบๆมาแวบๆ Homelander แวบๆอ่าไอตัวของ ฮีโร่รุ่นเก่าๆอ่ะ The Deep นะครับ Maeve เองประมาณนั้นนะ แต่ว่าไม่ได้ออกมาเป็นตัวๆอย่างเงี้ยแต่เขามีการ mention พูดถึง มันก็เลยความรู้สึกที่คุ้นเคยเพราะว่าที่เขาเบรกมาทำ Gen V เนี่ย คือ อาจจะกันคนเบื่อใช่ไหมคือถ้าเราดูแต่ The Boys ตลอดใช่ไหมครับ เราดูแบบ Butcher ดูอะไรเงี้ยแก๊งนั้นตลอดมันรู้สึกว่า เออ มันก็พักๆไปบ้างก็ได้นะมาดูมาดูกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มใหม่หน่อยแล้วพลังมันก็ค่อนข้างจะครีเอทีฟนะครับ คือนอกจากที่พลังที่ซ้ำอ่ะคือตัวของเอมม่าอย่างเงี้ยตัวตัวน้องคริกเก็ตเนี่ย พลังนางก็ซ้ำนะ เพราะว่านางแบบย่อส่วนได้เหมือน The Termite ใช่ไหม แต่นั่นมันแนวแบบจังไรมากนะครับ คือน้องเอมม่านี่กว่าจะกว่าจะย่อส่วนได้คือน้องต้องอ้วกหลายรอบมากนะครับ ก็มีก็แต่ละตัวก็จะมีประเด็นของนางเองแหละ คือผมจะ spoil มากก็ไม่ได้ เพราะว่า สาม ตอนเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆได้ไปดูกันนะครับ แล้วก็ผมอยากมารีวิวมากกว่าว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนกับ The Boys นะครับ ความ สิบแปด บวกเหมือนกัน เห็นน่ะ เห็นไอ้นั่นน่ะของผู้ชายนะครับ เห็นไอ้จ้อนอะไรเงี้ย แล้วก็ฉากเลือด ฉากไส้ทะลัก ฉากระเบิดเนื้อระเบิดตุ้มอะไรเงี้ย แม่งเหมือน The Boys เลย คือประมาณนั้นเลยนะครับ แต่มันให้ความรู้สึกที่ fresh มากกว่า เพราะว่ามันดำเนินเนื้อเรื่องกับพวกตัวละครใหม่ๆนะครับ production อะไรต่างๆ ไม่ได้เป็นรอง The Boys เลย ผมคิดว่าเขาก็ใช้แบบกลุ่มพวกผู้กำกับพวกคนสร้างอะไรเงี้ยเหมือนกันนะครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเขามีแบบ comic มาก่อนไหมนะครับ เพราะว่าอย่าง The Boys เนี่ยมันก็จะแบบตามรอย comic ใช่ไหมครับ แล้วแน่นอนว่าถ้าเกิดคุณดูรายชื่อผู้สร้างเงี้ย อย่าง Evan Goldberg เงี้ยใช่ไหมครับ ก่อนหน้านี้ก็ทำมาแต่ละเรื่องแบบ Sausage Party This is the End อะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันประมาณนี้อยู่แล้วนะ ว่า Eric Kripke นะครับ ที่ก่อนนี้ก็ทำ The Boys มาใช่ไหมครับ แล้วก็มีพวกแบบ Supernatural อะไรประมาณเนี้ยเขาเลยเอาพวกนักแสดงอ่ะต่างๆนะครับ เอาพระเอกมาบ้าง เอาตัวน้องน้องผู้หญิงอ่ะที่ในเรื่องนี้มาแสดงเป็นเคสมาด้วยนะครับ จริงๆจะบอกว่านักแสดงแบบน่ารักน่ารักสวยๆเยอะมากเลยนะครับ คือตัวละครหลักเราอ่ะ สามสี่ ตัว สวยแล้วก็น่ารักในสไตล์ของตัวเองหมดเลยนะ อย่างมารีอย่างเงี้ยก็แน่นอนว่านางก็สวยอยู่แล้วนะครับ เอมม่า เคส หรือแม้แต่จอร์แดนเอง เวลาดูจอร์แดนรู้สึกแบบมันเป็นผู้ชายมันก็หล่อ มันเป็นผู้หญิงมันก็สวยนะ มันได้มีความสับสนนะครับ ก็ประมาณนี้นะ คือตัวละครยังมันมันยังสามตอนเนี่ยมันยังแผงฤทธิ์อะไรมากไม่ได้นะครับ แต่แค่เนี้ยเราก็รู้สึกว่ามันมีความใส่ แอล จี บี ที เข้ามานะครับ มันมีความใส่เรื่องของแบบ non binary มีเรื่องของ family issue เข้ามานะครับ มันไม่ใช่ The Boys ที่เรื่องมันมันดิบกว่า The Boys มันเป็นอารมณ์แบบมนุษยชาติอะ <laughs> มันแบบว่าฮีโร่สู้กันมันคือการแอคชั่นแบบแอคชั่นแอคชั่นจ๋าๆเลยนะครับ แต่เรื่องเนี้ยมันออกแนวอารมณ์แบบวัยรุ่นนะวัยรุ่นมหาลัยมันก็ยังทำอะไรมากไม่ได้ มันมีข้อจำกัดเยอะนะครับ ตัวเองก็อยากจะอยู่ในมหาลัยด้วย แต่ก็มีพลังที่สามารถฆ่าคนได้ด้วยนะครับ มันก็เลยดูแบบกึ่งๆมากกว่า พอเราดู The Boys เนี่ย ทุกอย่างมันมันไม่มีมันไม่มีขีดจำกัดนะครับ อยู่ดีมันก็ มันก็จะต่อยกันอยู่ดีมันก็จะลากคนกับถนนให้ตายได้ หรือมันวิ่งทะลุคนได้อะไรเงี้ย คือไอ้นั้นไอ้นั้นมันคือพลังที่เกิน limit ไปแล้วนะครับ แต่พอใน Gen V เนี่ยมันจะเป็นพลังเด็กๆอยู่อ่าใช้คำแบบนี้ดีกว่า พลังมันยังดูเป็นพลังเด็กๆมากกว่า เพราะฉะนั้นมันก็ถึงตาย แต่มันไม่ได้เล่นกันถึงตายอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้คิดว่านะครับมันมันมีทั้งหมด แปด ตอนนะ ก็น่าจะใช้เวลาเกือบ สอง เดือนนะครับ เราก็ค่อยๆปล่อยมานะ คือตอนนี้เขาปล่อยมาทั้งหมด สาม episode นะครับ ใน วันวันศุกร์ที่แล้วนะ ปล่อยมาเดียวสาม episode หลังจากเนี้ยก็จะค่อยปล่อยมา week ละ episode นะครับ week ละ episode ออกมา ก็น่าจะได้พูดถึงกันอีกนะ เดี๋ยวถ้ามี อี พี ไหน peak ๆนะครับ ผมจะเอามาคุยกันหลังดูจบนะ อันนี้เป็นการรีวิวทั้งหมดนะครับ ใครที่ดูเรื่องนี้แล้วลอง Comment มาหน่อยนะว่าคุณคิดว่ามันมันสู้ The Boys ได้ไหม หรือว่าคุณแบบชอบ The Boys มากกว่านะครับ แล้วก็พลังอันไหนที่คุณคิดว่ามันเท่ มันเทพ หรือมันจังไร ที่สุด นะครับ ก็ก็ลอง Comment มาได้นะครับ ผมคิดว่าไอ้พลังไอ้เนี่ย พลังยืดหดเนี่ย ตอนมันเป็นผู้ชายมันก็แบบจังไรนะ พอมันเป็นพลังเป็นผู้หญิง ก็น้องก็ไม่ได้ทำอะไรจังไร แต่ไอคนที่มาทำใส่น้องเนี่ยแม่งมีความจังไรมากกว่านะครับ ใครที่ดู อี พี หนึ่งจบแล้วน่าจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับ วันนี้ผมก็รีวิวประมาณนี้แหละนะ มีหนังมีซีรีส์เยอะเลยนะ ที่ผมดองไว้นะครับ ไปแล้วก็แล้วครับผม สวัสดีครับ ขอแนะนำ Privado วี พี เอ็น วี พี เอ็น สำหรับนักท่องโลกกว้างอย่างคุณ จะหนังจะซีรีส์หรือแม้แอนิเมชันก็สามารถดูได้ทุกแอปทั่วทุกมุมโลกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สอง เหรียญ เมื่อคุณกดไปที่ลิงก์ของทาง Movie Wanderer คุณได้ วี พี เอ็น เราได้ค่าขนม Privado วี พี เอ็น ปลอดภัยแน่นอน
ช็อปสินค้าออนไลน์ง่ายๆ แค่กดลิงก์ใน Comment เพื่อ support ช่อง Movie Wanderer ค่ะ